สวัสดีครับพี่น้อง พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกับผม ก็สวัสดีวันที่ 26 มีนาคมนะครับผมครับ ออกมาหาผึ้งหามิ้มขายเหมือนเดิมนะครับในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งครับผมครับ มาเจอแล้วรังนึงพี่น้องกำลังเลื่อย <laughs> อยู่ต้นกระถินครับขึ้นเอาไม่ได้ครับเลยต้องเลื่อยลงนะครับ โอเคครับลุยเลย กำลังเลื่อยครับผม เลื่อยน้อยนี่แหละครับ พอได้อยู่ครับผมบ่ได้เลื่อยใหญ่มากครับ พกพายากกับมันนักเลื่อยใหญ่ บ่ได้ลมควันพี่น้องเอ้ยเริ่มบินลงมา ทักทายแล้ว อย่าต่อยเด้อ เอาละพี่น้องผมต้องคอยประคองดามไม่ให้มันหักไปใส่ท่อขึ้น เผื่อมันไปโดนท่อเขาครับผมจะให้มันไปทางนู้นเนาะขอสองมือครับผม เอาละครับตัดขาดแล้วครับผมไม่โดนท่อแล้วครับเบี่ยงไปทางนู้นครับผมแล้วก็ไม่ถึงพื้นเลย ด้วย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปลงไปเอาฝั่งนู้นเลยทีนี้ง่ายๆครับ จุดควันจักหน่อยคือกันแล้วครับผม ผึ้งค้อนเอาฟันเอานี่มันชอบดุครับผมครับ เป่าควันใส่กันเลยพี่น้อง หย่อนแสงนิดนึงขออภัยเลยครับ โอ้ยลังกระดาษครับผม ดูผึ้งพิษอีกแล้วผม เดี๋ยวเจาะเอาด้านนี้ครับ โอ้แต่น้ำปิดตาดีแท้ๆครับผม ลุยเลยงั้น ชอบอยู่แท้ๆครับก็คือต้นหมานี่ แต่ตรงนี้ผึ้งมันก็อยู่ประจำครับผมเมื่อปีกายผมก็มาเอาสองลัง ผึ้งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ยขาดขาดขาดโอ้ยขาดขาด โอ้ย เละตุ้มเป๊ะ ผึ้งลังหน่อยสำครับผม นึกว่าขนาดกลาง กลายเป็นผึ้งน้อยครับ แต่มีน้ำอยู่ครับผม ขายไม่ได้ก็ไปรีดครับไปรีดน้ำใส่ขวดหาน้ำให้ลูกค้าครับ พอดีผิดพลาดครับผมดันเผลอส่ง น้ำอีกขวดนึงที่ลูกค้าจองไว้ให้ครับลูกค้าอีกรายนึงครับผม ก็เลยต้องรับผิดชอบหาผึ้งไปรีดน้ำให้แกคืนครับ <laughs> ขออภัยจริงๆกับ FC นะนี่แหละเดี๋ยวเอามูนี่แหละไปรีดครับผม ไปกันต่อครับผมไม่ลีลาครับ วันนี้เชิงได้ออกมาแต่เช้ากันครับผม สักประมาณ9 โมงครับ ไปกันต่อครับมีเวลาหาลายอยู่ วันนี้ลองมาไกลยังถิ่นที่ไม่เคยมาครับผมครับ มาแถวบ้านโคกพวงครับวันนี้ <laughs> มาเจอรังหนึ่งครับผมอยู่กับเมืองเนาะกำลังลงไปเอาครับผมรังไม่ใหญ่แล้วครับพึ่งขนาดน่าจะเป็นขนาดกลางนะ เอาครับ เดี๋ยวได้เห็นกันครับผม ลงเหมืองแป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้องรังผึ้งครับผมไม่ใหญ่ด้วยครับ มีหัวน้ำอยู่กับผมแต่คือจะเป็นรังกระดาษหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเอาง่ายๆครับผม ลุยเลยครับผม พื้นที่ใหม่ก็ยังไม่ชำนาญครับพี่น้อง ไม่เคยรู้เลยไม่เคยมาเลยนะครับไม่รู้ว่าป่ามีตรงไหนมั่งอะไรตรงไหนมั่งห้วยยังไม่รู้เลยนี่กำลังวิ่งหาห้วยอยู่ครับ แต่นี่เป็นเหมืองครับผม โอ้โหน้ำแห้งเลยมั้งเนี่ย ไม่เห็นมีน้ำหรอ เดี๋ยวพี่น้องดูกัน ไม่เห็นมีน้ำแล้ว จึงนี้จึงหน่อยก็จะเอาตรงนั้นสะสมครับ มีอยู่ครับผมแต่ไม่เต็มมีครึ่งเดียวขอเลยละครับมาไกลครับผม เอาไปรีดน้ำครับสะสมให้ลูกค้ามันจะได้เต็มขวดไวๆ <laughs> ลูกค้ารออยู่ โอนตังมาให้แล้ว ผมดันส่งให้ผิด ต้องขออภัยเด้อครับ แกทักมานี่ผม หนาซีดเลย ลืมครับผม พอดีติดต่อหลายคนกับคุยหลายคนกับซับสนครับผม พลาดจนได้ครับผมก็เลยต้องรีบแก้ตัวครับ หาผึ้งไปให้แกก่อน วันนี้คือจะไม่ได้ส่งออนไลน์ด้วยครับ หาผึ้งรีดน้ำครับผมเอาตกเหมืองแม่เจ้า โอ้ แม่ เกือบไปเนาะ ส่งตัวครับ ผึ้งยังไม่เป็นครับมันเลยใส่น้ำยังไม่เต็ม ถ้าเป็นแล้วก็คือจะเต็มอยู่ดอก แต่อย่างเงี้ยครับรีดน้ำไหลจวกดิ อ่ะขอแล้วครับ ยังไงก็เอาละ ไปกันต่อครับพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย พอดีครับผ่านมาเห็นคุณพี่คนหนึ่งแกบอกว่าอยู่ผึ้งอยู่ก็คอยนี่แต่พอผมเดินมาเห็นอะไรนี่ มันจะอยู่ไหมล่ะที่นี่ <laughs> ใช่มีคนเอาแล้วนี่ เอาเดี๋ยวไปดูครับผม โอ้ แต่แถมแกบอกว่าเห็นแต่นานแล้วด้วยนะไม่ใช่มันลางแล้วนี่ไง อยู่ก็คอยนี่วะหรอ ยังอยู่ไหม โอ้ โอ้เห็นแม่มันแสดงว่ามีคนเอาแล้วโอ้ยดู วันนี้ผมคือ สวยคักแท้ นี่ รถเขาออกไปไม่นาน <laughs> ลอยก็เอาไปไม่นานเลย นี่ ยังอยู่นี่อยู่เลย ไปหารังใหม่ครับผม แย่เลยครับแย่เลยแย่เลยนี่โอ้ยลอยก็ตัดคอน ไม่ใหม่เลยนะมั้งน่ะ เนี่ย ตายแล้วตายแล้วผม โดนตัดนาไปแบบ เมื่อกี้เลยมั้งนะ <laughs> โอเคครับหาใหม่ครับผม เห็นตัวแม่บินเข้ากับพี่น้อง นี่ครับอยู่ตรงนี้ แต่มาดูเถอะครับวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับผม พี่น้องดูรังผึ้งเด้อ จุ๊บก็ไม่ปาน เรียกว่านับแม่ได้นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จัก แม่จัก40ตัวนี่ครับ <laughs> โอ้ ผึ้งไว้จุ๊บครับผม <laughs> ผึ้งไว้คันนะมึง <laughs> โอ้ยวันนี้เป็นวันไม่มานหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดินหาดูตรงนี้ตอนนั้นเคยได้รังใหญ่ครับผม เพื่อมันอยู่ที่เก่าครับ คักแน่ครับผมคักแม่นวันปีนี้วันนี้ วันมันใดตรงนี้ เพื่อมาจับไม้ครับทิ้งไว้หลายวันละไม่ได้มาดูสักทีแต่ก็ตรงนั้นวันนั้นได้2รังเลยติดกัน เดี๋ยวหาดูครับ ได้ยินเหมือนเสียงอะไรบินผึ้งจริงๆครับพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าเป็นหรือยัง พามาดูครับ แต่เหมือนจะมีรอยคนแหวกเข้าไปดูด้วยนะ เนี่ยรอยคนครับ หรือว่าเขาตีไปแล้ว ดูก่อน อู้ยังเลยพี่น้อง สงสัยผึ้งมันออกเยี่ยวนี่มีหัวหน้าตุงๆนิดนึงลูกเด็ โอ้อยู่พุ่มเก่าจริงๆครับผม งั้นก็ลุยเลยเลยครับผม กลับมาเลาะบานเลยเด้อพี่น้องลืมแจ้ง คลองเลาะบานครับนี่ วันนี้ไปไกลถึงโคกพวงเลยครับเป็นถือว่าสำรวจหมายใหม่เลย ไม่เคยไปสักทีหลงแล้วหลงอีกครับผมถามเขาสาดเซเลย <laughs> กลับมาได้เลาะบานครับผม ไปโคกพวงก็ได้ลังเดียวครับ แต่ยังไม่ได้หาดีครับแค่ไป ดูลู่ทางไว้ก่อนเฉยๆ ไปเจอหวยเขาแล้วครับ อู้ตัวนี้มีหมดแดงครับผม หมดแดงกวนผึ่งจิดุเสือว่านี่ ก็เหมือนเดิมครับลังกระดาษแล้วก็ น้ำครึ่งเดียวครับ ผึ้งมันกำลังใส่น้ำครับผม ยังไม่เต็มรออีกนิดนึงก็เต็มแล้วครับแต่ก็ไม่รอแล้วครับ นะ เขย่าเลยครับผม โอ้ยน้ำ กำเทศ ขอน้ำครับผมครับนิดนึงก็เอาครับผม หาไปรีดน้ำครับวันนี้ ว่าได้ขายด้วยครับผม มาดูรังที่ FC บอกเราครับผมครับพอดีวันนี้ไปเจอ FC น้ำนะครับขอบคุณหลายๆเลยชื่อน้ำครับผม เนาะบ้านหนองไทร บอกว่ามีรังอยู่กอมะขามริมถนนครับมาดูอูรังงามกันครับเป็นผึ้งขนาดกลางครับลุยกันเลย อยู่ตรงนู้นครับผมโอ้ยบังดีมากนะครับผมผ่านไปผ่านมาไม่รู้กี่รอบไม่เห็นครับ ลมควันครับพี่น้อง เสียงเครื่องจักรดังนิดนึงนะครับพี่น้องเรากำลังตัด ยูคาอยู่ไกลๆครับผมเป็นป่ายูคาครับ ลมควันครับ ต้องใช้ไม้ยาวครับผม รังอ่อนขาวสวยมากๆครับ น้ำก็มีครับผมแต่ไม่พิษตา รังอ่อนขาวสวยมากๆเลย กลายเป็นสวยเลยครับรังสุดท้ายของเราเอารังนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ อุ้ย กิ่งมันน้อยเด้อแต่กิ่งมะขามพี่น้องเลยเดี๋ยวเลื่อยกิ่งดึงมาเลยครับผม เลื่อยของเราได้ใช้ประโยชน์อีกแล้วครับ เลื่อยเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวโน้มมาครับ เป็นยังไงนะ เอาจนได้เลยครับผม นี่รังอย่างสวยครับ ไก่มือเลยที่นี่ สุดยอดไหมล่ะพี่น้องรัง โหต้องขอบคุณ FC น้ำครับผม ขับมอไซค์ปะกันตรงคลองครับ ทักทายผมบอกว่าโอ้ยผ่านผลใช่ไหมครับ เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรก <laughs> ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ก็เลยบอกว่าเจอรังนี้เอาไว้ครับผมก็เลยผมมาเอา ขอบคุณมากๆครับ เอาละ ตัดคอนครับผม หามาตั้งนานมาอยู่เลาะบ้านนี่เองผึ้งสวยๆ รังนี่ยอมรับเลยครับว่าผมไม่เห็น <laughs> บังตาพอดีเป๊ะ ผมขับรถผ่านนะครับ มองเรื่อยๆแหละแต่ไม่เห็น โอ้โหสวยมาก สวยครับ ลงต้นครับ ลงมาแล้วครับ โอ้ได้รังสวยๆคันรังหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย กลับบ้านเลยครับ <laughs> รังนี้อาจจะให้แฟนขายแถวบ้านครับวันนี้ ส่วนอีก3รังนั้นรีดน้ำครับผม ไปกลับบ้านครับพี่น้อง ค่ำเลยวันนี้ ผึ้งวันนี้ครับพี่น้องขาวขาวครับผม ขาวเป็นกระดาษครับผม <laughs> มีรังสวยรังเดียวครับนี่ นอกนั้นเป็นกระดาษหมดเลยครับ เอาละครับเดี๋ยว ผมจะรีดน้ำครับผมส่วนรังนี้จะขายครับ รีดน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ น้ำดีอยู่ครับผมแต่รังมันน้อย โอเคครับรังแรกรังสอง รังสาม รังตั้งแต่วันนู้นครับผม รังสี่ รังดูๆนะครับ คือดูจะได้พอนิดไหม อู้มีลูกเดียวครับผม ใช้ได้เลยครับ มีอยู่มีอยู่ มีอยู่กับผมมีอยู่ โอเคได้แค่นี้แหละครับนิดเดียว โอเคครับ รีดน้ำกัน ถุงพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ น้ำมิ้มแท้จากธรรมชาติครับผมเดือน5ครับ อู้ได้หลายคันทุกเดียวพี่น้องเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีเนาะ เห็นหลายคันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเทใส่ขวดกัน นี่นะครับขวดนี่น้ำมิ้มนะครับ ที่ผมสะสมเอาไว้กับผม เอาไว้ให้ FC ที่โอนตังมาให้แล้วด้วยครับ ผมต้องขออภัยจริงๆหลงส่งให้ท่านอื่นไปก่อนครับผม เดี๋ยวก็เต็มแล้วครับผมครับ มันก็ได้หลายคันอยู่ครับ ครึ่งขวดแล้วครับผม เดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็ม อดทนรออีกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะเน้นหามาให้ได้ เอาละครับนะ ครึ่งขวดแล้วครับ ครึ่งขวดแล้วครึ่งขวดแล้ว นะครับ ครับผมก็มาสรุปรายได้เนาะครับเนาะก็ขายไปรังเดียวครับผมพอได้ค่าน้ำมันคืนเนาะหาค่าน้ำมันครับ80 บาทครับผมครับก็คุณครูที่โรงเรียน หลับไปแล้วครับผม ขายในชุมชนนะครับรังนี้ที่นี่ก็ได้80 บาทก็ เดี๋ยวนะมาคิดยอดเงินกันครับวันนี้ ได้80เนาะก็ยอดเดิมคือ8550นะครับ บวก80เท่ากับ8630ครับผม <laughs> ผ่านมา26วันได้8630กับคือจะมีถึงหมื่นแล้วพี่น้องเลย นะครับ เอาละง่ายๆกับฝากติดตามได้กับผมเผื่อวันไหนมันหมานแล้วเนาะเผื่อฟุกๆเนาะวันนี้วันไม่หมานก็ยังว่าเลยครับ เอาละแต่ก็ได้น้ำผึ้งไว้ให้ลูกค้าได้ครับผมครับแต่ผมจะไม่เอาน้ำผึ้งเขามาคิดในนี่นะครับ น้ำผึ้งถือว่าแยกออกไปครับผม นะอันนี้เฉพาะขายรังผึ้งครับผมครับ โอเคครับฝากติดตามนะครับผมไปจนถึงวันที่31มีนาเลยครับผมในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับ